เป็นผู้หญิงที่อึด อ้น สราวุธ เล่าถึงพิ้งกี้ไว้แบบนี้ ยิ่งฟังยิ่งเสียดาย อ้น สราวุธ เปิดใจกับรายการ คลับ ฟรายเดย์โชว์ บางช่วงบางตอนพูดถึงผลงานละครที่จ่อคิวออกอากาศอย่างดงดอกไม้ที่ต้องร่วมงานกับพิ้งกี้ สาวิกา บอกเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพมาก เสียดาย เรื่องดงดอกไม้ คือผมเล่นกับพิ้งกี้ คืออย่างที่เคยไลฟ์ พิ้งกี้เป็นนักแสดงที่มีคุณภาพมาก คิดว่าคำนี้ไม่เกินจริง ส่วนตัวอะไรเป็นไปตามกฎหมาย ก็ต้องปล่อยให้ดำเนินไปตามกฎหมาย ดอกไม้กับพิ้งกี้มาก ในเรื่องผมเป็นสามีเก่าของเขาในเรื่องบทมันมากๆ คือบทเข้มข้นมากๆ มาดูกับผมกับพิ้งกี้ ตอนร่วมงานกันกับพิ้งกี้ผมไม่สนิทมาก แต่พิ้งกี้ก็ไม่มีปัญหาอะไร พอเราเบรกเขาก็จะบอกว่าเรื่องการใช้ติ๊กต็อกแม้จะเป็นงานหนัก แต่เขาเป็นผู้หญิงอึดสู้สุดทุกคนรักเสียดายที่เกิดเหตุการณ์นี้ เวลาดูงานเขาจะไม่เสียดายคุณภาพ งานเขาเยอะ ก็หวังว่าทุกคนจะคลี่คลาย ผมคิดถึงเขานะ